รีวิว L50 SP นะครับผม ก็เป็นอีก EP นะครับผม วันนี้มาเจอแต่ L50 เลยครับผม SP L50 ธรรมดานะครับผม เอามาดูว่าคันไหนจะแรงครับ ถูกใจไหม นี่ครับ L50 SP ครับ สำหรับโบตัวนี้ครับเป็นโบที่แบบว่าเป็นโบแปรผันนะครับ ก็คือเราจะทำวิกเกตคุมไว้ให้นะครับผมกันเท้าหนักครับผม แต่ถ้าเป็นอีกพวกโขงซิ่งนะครับ พวกนี้เราจะ แบบใช้หลักการกึ่ง safe bush ไว้นะครับผมมันจะใช้หลักการไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับมาดูรายละเอียดก่อนนี่ก็เป็นท่อไดเต็มใบนะครับ คอตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม จะเป็นเหล็กนะครับผมเผื่อจะรับน้ำหนักนะครับ ปัญหาระยะยาวจะได้จบจะไม่มีแตกตรงนี้ครับ เหล็ก2 นิ้วครึ่งนะครับผมคอหอนทางค่ายอู่ช่างบิ๊กครับ นี่แหละครับเสียงดีไม่ดีอยู่ที่คอด้วยนะครับ ต่อให้เทอร์โบเหมือนกันครับทำคอไม่ได้เสียงก็ไม่เพราะนะครับ งานเราก็ประมาณนี้เลย นี่ครับผมแล้วแต่คนชอบครับ ครับจัดไปเนียนๆครับผม มาเจอกับผานบุกสีนะครับผมเขตทางนี้ไม่ค่อยได้ใช้ผานพวนนะครับผม ส่วนใหญ่จะใช้แต่ผานสีนะครับผม ไม่ค่อยได้ใช้เลยเพราะผานพวนไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าไถไม่เข้านะครับผม แถวชุมแพนี่ครับ แล้วมาถึงหน้างานรองนะครับผมนี่ดู ครับมีแต่หินอย่างนี้นะเขาเรียกว่าดินอะไรก็ไม่รู้นะที่เป็นหินหินอย่างนี้ ครับผม ก็แถวนี้ไถปั่นนะครับผมไร่ละ600 บาทนะครับผมไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนะครับ ขอนแก่น แต่ส่วนใหญ่เขาไถนาก็ใช้ผานสี่นะครับผมไถไม่ได้ใช้ผานพวนเหมือนบ้านเรานะ ก็เป็น แปลกแหวกแนวอีกแบบหนึ่งครับเขาว่าเรียกดินแบบนี้เขาเรียกว่าดินขี้ม้าหรือเปล่าหรือดินยังไงอะ แต่มันมีหินเหมือนที่ผมรีวิวให้ดูนั่นแหละครับ ก็แต่ยอมรับว่าคันนี้ L50 SP คันนี้แรงนะครับแรงกว่าคันที่เคยทำมาเลย ผมขึ้นขับดูเมื่อกี้อะ นี่นะครับผมรถใหม่ไม่ได้ว่าจะแรงทุกคันนะครับผมคันนี้ก็280 กว่าชั่วโมงเอง ครับ เป็นใหม่ป้ายแดงเหมือนกันนะครับผม อยู่กันที่อำเภอชุมแพนะครับผมจังหวัดขอนแก่น ดู จานสีนะครับผม กำลังรถเหลือๆแล้วนะ นี่แหละครับผมรถแรงๆผม บอกแล้วว่าติดเทอร์โบมันไม่ได้แรงทุกคันนะครับ ถ้าลูกค้าขับ มันยังไงก็แรงนะครับแต่ถ้าเป็นช่างขับนะครับ มันจะแตกต่างมากนะครับ ว่าถ้าช่างมาติดเองช่างก็ร้องไห้ ดูครับ ไร่ละ600ไม่รู้คุ้มกันเปล่า ไถนาไถไร่ก็ใช้ผานสีนะครับไถไม่มีผานพวนนะครับ แถวโซนนี้ ชุมแพขอนแก่น นี่ครับผม รถนี้แต่ยอมรับแรงแรง แรงกว่าที่เคยทำมาเลยตัวนี้ บางคันแรงอยู่นะครับผมแต่แรงมันอืดครับ ก็บอกแล้วถ้าลูกค้าขึ้นขับยังไงมันก็แรงนะครับเทอร์โบไม่ใช่ว่าใส่ไปแล้วไม่แรงแรงทุกคันนะครับแต่จะแรงน้อยแรงมากแค่นั้นแหละครับ ดูครับ โอ้วันนี้ไปเร็วเกิน ไม่เข้าเลย สมยางอยู่เดี๋ยวลองดันดูนะครับรีวิวกันดันดู สุดยอดนะครับผม เสียงยกคันเร่งก็โหดด้วยนะครับ สำหรับชุดเทอร์โบ 15,500 บาทเสียงก็ประมาณนี้เลย ครับผมลองพิจารณากันเอาครับผม ว่าเทอร์โบเรามีหลายแบบครับ ตัวนี้ก็อย่างที่ว่ามี wastegate คุมให้นะครับแต่ถ้าเป็นโครงซิ่งที่ไม่มี wastegate ก็เราใช้หลักการกลึงนะครับการกลึงโครงคุมเอา โบตัวนี้ก็คุม boost ไม่ให้เกิน10นะครับผม โครงซิ่งก็คุม boost ให้ไม่เกิน10เหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่ชอบนะครับผม ก็ติดต่อเข้ามาครับ ท่านดูคลิปไหนชอบแบบคลิปไหนก็ ทักเข้ามาครับจะได้ง่าย ผมดูคลิปนี้ผมชอบคลิปนี้ราคา 15,500 แบบนี้ครับ ก็ทักมา โอ้โหเสียง ว่าลูกค้าบางท่านก็ ถามมาว่าเสียงยกคันเร่งหอนมีแบบไหนบ้างผมก็อยากให้ลูกค้าดูทุกคลิป ครับผมติดตามทุกคลิปนะครับจะได้ตัดสินใจทั้งแรงม้าและก็เสียง ครับ แต่ยอมรับครับผมคันนี้ดังแรงจริงๆนะครับผม L50 SP นะครับ โอ้ เป็นไงครับความแรง แรงเหลือๆก็เผื่อลูกค้าตัดสินใจครับผมโบชุดนี้ก็เป็น 15,500 ครับผมโบก็เป็นโบแท้แท้ถอดนะครับผมตัวนี้ถ้าใครอยากได้โบใหม่ โบใหม่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับผม ก็ บอกมาได้เลยว่าอยากต้องการโบใหม่ในชุดราคา 15,000 มีไหมครับก็จะมีอาจจะมีคิดเพิ่มนะครับผม ก็อยู่ประมาณ 17,000 18,000 นะครับเป็นโบใหม่ใหม่ยังไม่ผ่านใช้งาน แต่ทุกอย่างก็มีประกันนะครับผม สินค้าของผมแค่10,000 กว่าบาทผมประกันให้คุณตั้ง6 เดือนนะครับ คุณซื้อรถล้าน หลักล้านเขาประกันให้คุณแค่1,000 ชั่วโมงหรือ1 ปีนะครับ ดูครับ10,000 กว่าบาทกับหลักล้านนะฮะ พังก็ซ่อมครับผมอย่าไปซีเรียสมันครับถ้าอยากติดแล้ว ครับใครที่ต้องการแรงเพิ่มแรงม้าเพิ่มแรงเพิ่มในรอบต่ำช่วยได้นะครับผม ใครว่าติดแล้วไม่เห็นผลไม่แรงครับ ก็เจอได้ครับกับรถเดิมๆนะฮะ ไม่เคยนะครับเห็นว่ารถติดเทอร์โบแล้ว ไม่แรงกว่ารถเดิมๆนะครับไม่เคยเจอนะครับผม ใครว่ารถเดิมๆก็แรงแล้วก็อยากเจอนะฮะ โอ้โหดราม่ากันมาเยอะครับติดเทอร์โบช่วยอะไรครับ อันดับแรกครับ ช่วยให้อะไหล่สึกหรอเร็วครับผม ช่างซูนจะได้ขายอะไหล่เร็วๆ บอกแล้วเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่อง ความชอบส่วนบุคคลนะครับถ้าคนชอบ ยังไงก็ติดได้นะครับถ้าคนไม่ชอบโอ้โหต่อให้ช่างไปบีบคอบังคับยังไงก็ไม่ชอบนะครับ โอ้โหเสียงสุดยอดเลยคันนี้ บอกว่าสุดเลยอะ นานๆจะเจอรถที่สมบูรณ์ บอกแล้วว่ารถใหม่มันไม่ได้แรงทุกคันนะครับผม นี่ครับผม ก็รีวิวคร่าวๆนี่ครับเผื่อลูกค้าตัดสินใจ เรารีวิว เสียงตอนจอดเบิ้ลอีกรอบดิว่าโหดพอเปล่ากับราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ย รีวิวครับ L5018 SP เป็นยังไงครับผมเสียงค่ายอู่ช่างบิ๊ก โหดพอเปล่าครับผม เอาประมาณนี้เลย นะครับเสียงก็ประมาณนี้สมจริงผมจะไปใกล้ๆให้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงที่คมชัดนะครับผม ชัดเจนเผื่อตัดสินใจนะครับผม สำหรับคนที่โทรมานะครับผมก็เบอร์ติดต่อนี้เลย ครับผม โทรแล้วไม่มีคนรับครับผมทักเฟซนะครับผมอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบครับพอดีถ้าช่างทำงานก็ไม่มีคนรับสายนะครับผม รีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับผมพร้อมลองรถให้ลูกค้าด้วยส่งงานครับผมขอบคุณครับ